ไม่รู้ว่าคุณฟังอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณ donate ผิดช่อง แต่ว่าเราเรา refund ให้ไม่ได้นะ มันหัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเรา
ขอตัวไปเล่นสควิดเกมก่อนเจอกัน
ว้า เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้พวกเหี้ยหยุดได้แล้ว ไม่เอาแล้ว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 จริงๆขอร้องไม่เอาแล้วไม่เอาขอร้องพอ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 แล้วพอแล้วพี่ค่ะพี่จ๋าพี่พี่หยุด พี่จ๋าหยุดกันตั้งแต่จ้า ขอบคุณ
เสียงหมูแสบหูมากครับ
ขอบคุณนะคะเออ เสียงมูตามูบังมึงมัน ขอโทษแต่บ้านไม่ได้ กูกลัวมึงกูกลัวมึงกูกลัวใครก็ได้ช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยใคร คือทุกคนคะ อย่าเล่นอะไรกันอย่างนี้เลยทุกคนมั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 นไม่ยืนยาวพวกพี่เป็นเหี้ยอะไรกัน มาเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรกันเก็บเงินไว้กินข้าวกินปลาบ้างขอร้องละมัน
เล็ดเดมไฟท์
โอ้ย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 อย่า donate อย่า donate อย่า donate มาอย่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 า donate มารู้สึกเหมือนหัวใจมันหายไปเลยอ่ะเมื่อกี้ขอร้องไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอบคุณขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณ พอแล้วอย่า donate เราเราจะปิดไลฟ์แล้วเราจะปิดไลฟ์แล้วเลิก donate เราอ่านเราวันนี้เราแล้วนี่เราอ่าน donate ไม่ทันแล้วจริงๆนะเราวันนี้เราอ่าน donate เลิก donate ได้แล้ว ขอร้องล่ะเขากลัวจริงๆวันนี้เขาเขาหลอนไปหมดแล้วขอโทษ เดี๋ยวมาทำไลฟ์ขอบคุณ donate วันหลังโอ้ยปะว่า บ้า
หนีทำไมห้าสิบห้า
ไม่ กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอเออขอบคุณมากเลยนะทุกคนที่แวะมาดูวันนี้แล้วก็เขาไม่ได้อ่าน donate วันนี้เพราะว่าเขาเขาไม่
ผมชอบเห็นคนหมดตัวจัง โอโอนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว
ยอมแล้วครับนอนแล้วแล้วสู้ๆครับนี่กำลังใจเล็กๆ
หยุดได้แล้วเขาไม่อยากได้แล้วเขาไม่อยากได้เงินแล้วเขาไม่อยากได้เงินแล้ว
ถ้าตกใจ
เตอหยุดเตอกูขอร้องกูขอร้องแหละมันหลายบาทมากเลยมึงกูไม่รู้กูจะเอาเงินมาทำอะไรก็ไม่รู้อย่า donate มันเยอะเกินไปแล้วกูไม่รู้จะ เอาเงินไปทำอะไรแล้วหยุดเถอะนะพี่เอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นเถอะอย่าต้องเห็นว่า
ชิปสภาคอส
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะวันนี้คือว่า ขอให้มึงขี้ไม่ออกไอ้พวกเวร donate มาแล้วอ่ะไม่มีระบบ refund คือรู้เปล่า
เอส บีดีวันเกิดให้หน่อยครับพอนอวันเกิด
โอ๊ยไอพี่ พี่ Happy birthday แต่มึงไม่ต้อง donate มาสองหมื่นมึงหลายหมื่นแล้วพอแล้ว เขา donate มาสามสิบบาทกูก็ happy birthday ให้มึงจะกดมาทำไมหลายหมื่น พอแล้ว ทุกคนวันนี้ขอบคุณที่แวะมาขอบคุณขอบคุณที่แวะมาขอบคุณทุก donate ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณมากทุกคนมันมันว่า
ผมขอยอมเพ
ดาเนียลมึงอย่าไปยุ่งดาเนียลอยู่นิ่งๆไม่เอาไม่เอา พอแล้ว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 ขอบคุณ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 ทุกคนขอบคุณขอบคุณมาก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 เลยนะไอ้ไอ้สองคนนั้นผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครผมไม่รู้ว่า
วันเกิดผมผ่านไปแล้ว อาร์ เอส บี ดี ย้อนหลังแทน
หยุดได้แล้วขอร้อง กูไม่อยู่แล้วกูปิดไลฟ์แล้วปิดไลฟ์แล้วไปให้
ทำสิ่งที่ไม่ได้ทำก่อนตาย
donate แล้วไม่เห็นเหรอปิดไลฟ์แล้วปิดแล้วเนี่ยปิดไลฟ์แล้วอย่า donate มา ดูหน้านะ เขา enjoy มากมั้ง นะขอบคุณนะสำหรับ donate หลายบาทคือให้มาก็ดีใจแต่เป็นกี่หมื่นไอ้กี่หมื่นไม่รู้เขาเขาขอโทษนะเดี๋ยวเขาไว้มาขอบคุณย้อนหลังนะเขาขอโทษจริงๆนะเขาเขาจะมาทำขอบคุณย้อนหลัง bye bye
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆。あ、あー。